Jadi pakak campur tangan nak mai tolong kita hari ni. Deh. Ah, pak kita kena ada semangat lah.
กลุ่มอีบูอีบูที่แปลว่ากลุ่มแม่ๆมาจากการรวมตัวของผู้หญิงที่สามีเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบและได้รับผลกระทบจากคดีความมั่นคงรวมทั้งผู้หญิงที่ลำบากยากจนในชุมชนยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ คอลิเยาะมะลีนะคะก็เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยฝึกทักษะอาชีพเสริมให้ผู้หญิงหลังจากกรีดยางเสร็จเพราะรู้ดีว่าการเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวต้องแบกรับภาระครอบครัวและเศรษฐกิจตามลำพังนั้นยากลำบากอย่างไร
Buat hari ni tu Kak Joh minta di hak acan mo minta tolong cari วิทยากร mari hajar. Nak menambah nak wi tepung rapo hajar wak iti nak wi sedap nak wi tahan wi banyak hari. Sebab kata hak Kak Joh buat dulu tu kurang comel. <laughs> Tepung tak rapuh. <laughs> Tapi sedap tu sedap dah. <laughs> Tapi kurang. Lepas pada ni itu วิทยากร mari hajar dah ni duk rasa nak buat jual tu nak wi nambah hasil lain lah. Sebab kata tepung pun jadi rapuh tehe, rasa pun sedap, lepas tu nak nambah hasil lain.
Molek eh. Nanti jate tak boleh sokmo. Ya gapo-gapo kerja ke tino kerja. Jate tak kerja. Kalau kita jate tak ada mati.
Hijau gapo ke sini?
Motong so.
Pas motong
Pas benda dak buat dah. Motong so.
Pas motong macam mana tek lo ni?
Sana makan tak cukup. Kerana apa? Kerana murah.
บทบาทที่โดดเด่นของคอริยะนะคะจาก victim หรือเหยื่อที่อ่อนแอกลายมาเป็น victor หรือผู้ที่เข้มแข็งขึ้นมาได้โดยการเป็นพี่เลี้ยงหนุนเสริมของกลุ่ม Civic Women ร่วมกับสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอ.วิทยาเขตปัตตานีเป็นประเด็นที่ทำให้มีการตั้งวงเล็กๆสนทนาถอดบทเรียนกันในวันนี้ค่ะผ่านการชมเรื่องเล่าของเธอที่เคยถ่ายทอดทางรายการนักข่าวพลเมือง
กระบวนการเปลี่ยนผ่านตัวเขาน่าสนใจนะครับเขาเริ่มตั้งแต่เป็นคนซึ่งได้รับผลกระทบแล้วก็มีทีมงานไปเยี่ยมเขาใช่ไหมครับวันหนึ่งเขาเข้มแข็งขึ้นเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานก็เริ่มไปเยี่ยมคนอื่นใช่ไหมครับรวมไปถึงงานต่างๆที่เสริมสร้างศักยภาพเขาสิ่งเหล่านี้มันช่วยให้เขาได้ระบายความอึดอัดคับข้องใจและกลับเข้าสู่ภาวะปกติกระบวนการนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นกระบวนการเปลี่ยนผ่านความขัดแย้งที่สำคัญแต่เปลี่ยนจากภายในตัวเองก่อนแล้วค่อยๆนำไปสู่การเปลี่ยนคนอื่นและนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านความขัดแย้งในระดับที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอันนี้น่าสนใจมากและก็น่าจับตามองครับ
กรณีของคอลิยอนะคะทำให้เรามีความหวังค่ะว่า ผู้หญิงไม่น้อยกว่า 3,000 คน ที่เป็นผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ความไม่สงบในชายแดนใต้มา 15 ปี สามารถพลิกบทบาทและสถานะมาเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้ชุมชนสังคมได้เสมอค่ะ หากได้รับการเยียวยาที่เหมาะสม การพัฒนาศักยภาพ และเสริมสร้างความเข้มแข็งจากภาคส่วนต่างๆ นักข่าวพลเมือง Civic Women รายงาน
และเสียงพากย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงของกายา